สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสพติดการลงทุน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงเห็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีปัญหาในการผิดนัดชำระหนี้รวมถึงไม่สามารถที่จะปิดงบการเงินทำให้ราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงมหาศาลกว่า 90% สำหรับรายย่อยที่เลือกหุ้นเองอย่างเรานะครับ จะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ช่วยให้เราสามารถ detect ความผิดปกติ และป้องกันไม่ให้เราต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของหุ้นแบบนี้ ตัวหนึ่งที่ช่วยได้มากเลยครับคือการดูงบการเงินให้ครบถ้วน ซึ่งแม้แต่ในกรณีหุ้นตัวนี้เอง การดูงบการเงินให้ครบถ้วน ก็สามารถบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความผิดปกติของบริษัทนี้ได้ก่อนที่จะเกิดเหตุครับ ตัวงบการเงินนะครับ ปกติจะประกอบด้วย 3 ส่วน คืองบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน แล้วก็งบกระแสเงินสดครับ ส่วนมากเนี่ยนักลงทุนจะโฟกัสไปที่เฉพาะ 2 ส่วน คืองบแสดงฐานะการเงิน กับงบกำไรขาดทุน ที่เราจะเอาไว้ประเมินกำไรรายได้หนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้น แต่อีกงบหนึ่งที่สำคัญมากครับ คืองบกระแสเงินสด สาเหตุที่งบกระแสเงินสดเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าปกติเนี่ยกำไรของบริษัทนะครับจะไม่ได้เท่ากับกระแสเงินสดเสมอไป และการที่จะรู้ว่ากำไรนั้นยั่งยืนหรือไม่กระแสเงินสดจะมีส่วนสำคัญอย่างมาก สมมุตินะครับว่าเรามีบริษัท 2 บริษัท บริษัทกกับบริษัทขที่มีรายได้ต้นทุนแล้วก็กำไรเท่ากัน 2 บริษัทนี้ค้าขายธุรกิจคนละแบบกัน และมีอำนาจต่อรองต่างกัน บริษัทกเนี่ยขายของให้กับธุรกิจใหญ่ ซึ่งเขาขอวางบิลไว้ก่อน แล้วก็จะจ่ายเงินอีก 3 เดือนให้หลังหลังจากรับสินค้าไปแล้ว ในขณะที่เวลาไปซื้อบริษัทกไปซื้อของมาสำหรับทำธุรกิจเนี่ยซัพพลายเออร์ของเขาเนี่ยขอรับเงินสดทันทีทำให้แม้ว่าบริษัทกจะขายของแต่ละชิ้นเนี่ยรวมแล้วได้กำไรออกมา 20 ล้านบาท แต่กระแสเงินสดของเขาเนี่ยกลับติดลบ ยิ่งขายทำให้กระแสเงินสดของเขาเนี่ยยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ในขณะที่บริษัทขเนี่ยค้าขายกับรายย่อย แล้วก็รับเป็นเงินสดตลอด ในขณะที่ต้นทุนเวลาเขาไปติดต่อกับซัพพลายเออร์เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นบริษัทใหญ่ เขาสามารถขอวางบิล แล้วก็จ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์เนี่ย3 เดือนให้หลัง ความหมายก็คือบริษัทขเนี่ยยิ่งขายของไปรับเป็นเงินสด ต้นทุนเนี่ยตะเอาไว้ก่อนแล้วค่อยไปจ่ายทีหลัง ยิ่งขายของเงินสดเขายิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะแสดงออกมาในส่วนของงบกระแสเงินสดส่วนกิจกรรมดำเนินงาน ซึ่งเมื่อเราเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ากำไร 20 ล้านของบริษัทกกับบริษัทขเนี่ยเหมือนจะเท่ากัน แต่จริงๆแล้วคุณภาพและก็ความเสี่ยงของการดำเนินงานของ 2 บริษัทนี้ต่างกันมากครับ ทีนี้ในเมื่อบริษัทกมีกระแสเงินสดที่ติดลบ เขาจะมีทางเลือกยังไงได้บ้าง เช่น ถ้าบริษัทกยังมีทรัพย์สินอยู่ เขาก็อาจจะสามารถนำตึกออกไปขายเพื่อได้เงินมา หรือหากไม่มีเขาอาจจะต้องกู้ธนาคาร หรือขอออกหุ้นกู้ หรือขอธนาคารกู้เงิน เพื่อนำเงินสดมาหมุนในธุรกิจครับ ใน 2 ส่วนเนี่ยส่วนแรกจะเรียกว่างบกระแสเงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุน ในส่วนของการกู้ธนาคารจะถูกบันทึกลงในงบกระแสเงินสดสุทธิจากกิจกรรมจัดหาเงิน ซึ่งการจ่ายปันผลเนี่ยก็จะถูกจัดไว้ในงบกิจกรรมการจัดหาเงินเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าบริษัทที่มีกระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเป็นบวกเนี่ยเขาสามารถที่จะนำเงินสดส่วนเกินนั้นน่ะไปลงทุนต่อไปจ่ายปันผลได้ ซึ่งทำให้เขามีความยืดหยุ่น และมีทางเลือกมากในการที่จะเลือกลงทุน กระแสเงินสดที่มากก็ทำให้เขาสามารถซื้อกิจการในเวลาที่กิจการอื่นมีปัญหาได้เช่นเดียวกัน ในขณะที่บริษัทที่กระแสเงินสดแย่ เขาต้องไปดึงเงินลงทุนกลับมาเติม เขาต้องไปกู้ธนาคารจ่ายดอกเบี้ย เพื่อนำเงินมาหมุนในธุรกิจ การดูงบกระแสเงินสดคู่กับงบกำไรขาดทุนจึงทำให้เราเห็นภาพคุณภาพของกำไรของหุ้นที่แตกต่างกันครับ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างของหุ้นที่มีกระแสเงินสด แล้วก็มีกำไรที่ดีกันครับ เราใช้ตัวอย่างหุ้นสนามบินอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ หากดูรายได้กำไรสุทธิ แล้วก็กระแสเงินสดในปี 56 มาจนถึงปี 2562 จะเห็นได้ว่ารายได้เนี่ยมีการเติบโตต่อเนื่อง กำไรสุทธิก็มีการเติบโตต่อเนื่อง เช่นเดียวกันกับงบกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน กระแสเงินสดก็มีการเติบโตควบคู่ไปกับตัวของรายได้แล้วก็กำไรสุทธิ ในขณะที่ดูที่กระแสเงินสดจากการลงทุน ก็จะเห็นได้ว่าจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่ราวๆ 20,000 จนไปถึง 30,000 ล้านเนี่ย เขาต้องจ่ายเงินในการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 8,000 ถึง 15,000 ล้าน โดยในส่วนนี้น่าจะเป็นค่าซ่อมแซมตัวขนสนามบินที่เก่าไปตามเวลา ลงทุนระบบ IT ในการผ่านนักท่องเที่ยว หรือเป็นการลงทุนสร้างสนามบินในส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนต่อขยายครับ ซึ่งการลงทุนเนี่ยก็ยังน้อยกว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานมาก เมื่อนำเอา2ส่วนนี้มาลบกันเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะจ่ายเป็นเงินปันผลออกไป ซึ่งแสดงในกระแสเงินสดจากกิจกรรมการเงิน ซึ่งเขาเนี่ยก็จ่ายเงินออกไปเพิ่ม โดยที่ใช้เงินจากการดำเนินงานเท่านั้นในการจ่ายออกไป จะเห็นได้ว่าเป็นธุรกิจที่ healthy มาก แล้วก็มีกระแสเงินสดเนี่ยเหลือเยอะพอ แล้วก็เติบโตได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนมาก เป็นธุรกิจที่ดีมากครับ แน่นอนว่าในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยจะต้องมีผลกระทบต่อเรื่องของรายได้ และก็กำไรรวมถึงกระแสเงินสดของบริษัทสนามบินแน่นอน จากที่เราจะเห็นนะครับว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยจากระดับ 30,000 ล้าน ลดลงมาเหลือเพียง 200 แล้วก็ไปเป็นติดลบที่ 10,000 ล้าน ในปี 2564 เราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ต้องทำการ โปะกระแสเงินสดที่มันหายไปนะครับ จากส่วนของการลงทุน เขาก็ต้องมีการขายทรัพย์สินบางส่วน เพื่อนำกระแสเงินสดกลับเข้ามา ส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินก็เช่นเดียวกัน เขาก็ต้องมีการลดการจ่ายเงิน ซึ่งก็คือการลดการจ่ายปันผลนั่นเอง ส่วนนี้ทำให้เขาสามารถที่จะ balance cash flow ในบริษัทได้ เราจะเห็นได้ว่าในปี 2565 กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเริ่มติดลบน้อยลง และแนวโน้มเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นบวกในปีหน้า เมื่อกระแสเงินสดกลับเป็นบวก เราก็คาดได้เลยว่าบริษัทก็ต้องกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ กลับมาเริ่มลงทุน กลับมาเริ่มจ่ายปันผลได้ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่ support ราคาของกิจการนั้นๆครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของหุ้นที่เกิดปัญหากันนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในงบการเงินให้เราเห็นบ้าง จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูที่งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปี 2562 ปี 63 ปี 64 ไปจนถึง 9 เดือนของปี 65 ที่เขาหยุดส่งงบการเงินไปเนี่ย รายได้ รวมถึงกำไรสุทธิเนี่ยมีการเติบโตต่อเนื่องตลอด เรียกได้ว่าถ้าเราดูแต่งบกำไรขาดทุนเนี่ยเราคงคิดว่าหุ้นตัวนี้มีอนาคตแล้วก็เป็นหุ้นที่เติบโตดีน่าลงทุนมากทีเดียว แต่ว่าอยากให้ลองไปดูที่งบกระแสเงินสดครับ ถ้าเราลองดูงบกระแสเงินสดในปี 62 กับปี 63 เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายังไม่เห็นความผิดปกติอะไร รายได้ที่เติบโตกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นก็แสดงออกมาในงบกระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานที่ราวๆ600 ล้านและกระโดดไปเป็น 3,000 ล้านถือว่าดูดีมาก ถึงแม้ในปี 63 เนี่ยเขาจะลงทุนไปราวๆ 6,000 ล้าน กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยไม่เพียงพอ เขาก็เลยทำการกู้เงินเพิ่มเข้ามา โดยแสดงในกระแสเงินสดจากการจัดหาเงินได้เงินมาราว 3,000 ล้าน ปัญหาเนี่ยก็คือในปี 64 ครับ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงปี 64 เนี่ยรายได้ก็ยังเติบโตขึ้นไปอีกอยู่ที่ราวๆ 27,000 ล้าน แสดงมาเป็นกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ราวเกือบ 2,700 ล้าน แต่หากเราไปดูที่งบกระแสเงินสด เอ๊ะทำไมกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเขาเนี่ยกลับติดลบ 1,200 ล้าน ทั้งที่กำไร 2,000 กว่าล้าน แต่เงินสดกลับหายไป 1,000 ล้าน สิ่งที่เขาทำคือเขาก็ลดการลงทุนลง เห็นว่าการลงทุนเนี่ยเขาจ่ายเงินออกไปเพียง 400 ล้าน แล้วเขาหาเงินมาโปะโดยการไปเพิ่มทุนมาอีก และที่ราวๆ 1,500 ล้าน แสดงในงบ กระแสเงินสดจากการจัดหาเงิน หนักกว่านั้นอีก หากไปดูที่ 9 เดือนของปี 2565 เขาโชว์กำไรเติบโตเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยกำไรอยู่ที่ราวๆ 2,200 ล้าน เทียบกับ 9 เดือนปี 64 ที่ราวๆ 1,800 ล้าน แต่กระแสเงินสดก็ยังติดลบอีก แถมติดลบมากกว่าเดิมอีก กระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบ ใน 9 เดือนปี 65 เนี่ยไปถึง 1,700 ล้าน ซึ่งเขาก็ทำการลดการลงทุนลงไปอีก ที่ลดการลงทุนเหลือแค่ 170 ล้าน โดยต้องเติมเงินเข้ามาในงบจัดหาเงินเนี่ยอีก 1,300 ล้านครับ ดูแบบนี้เนี่ยเราก็ควรจะสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทนี้ ทั้งที่รายได้กำไรเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ทำไมกระแสเงินสดเนี่ยติดลบตลอด มีอะไรขึ้นกับเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ของบริษัทหรือเปล่า เราก็ควรจะเข้าไปดูส่วนของงบการเงินในส่วนของกระแสเงินสดครับเพื่อที่จะหาคำตอบตรงนี้กัน เราลองมาดูงบกระแสเงินสดระหว่างปี 2564 เทียบกับ 2563 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบรรทัดบนเป็นกำไรก่อนค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ในปี 64 และก็ 63 เนี่ยโชว์กำไรออกมาสูงที่ 3,500 ล้าน และ 1,900 ล้าน เมื่อเราเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่า ในบรรทัดที่บริษัทเสียกระแสเงินสดไปมากที่สุดเนี่ยก็คือส่วนของลูกหนี้การค้านั่นเอง ลูกหนี้การค้าตรงนี้ส่วนมากจะเป็นตัวของลูกค้าครับ เวลาที่ลูกค้ามาซื้อของเรา เราให้สินค้ากับลูกค้าไป ทีนี้ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงิน อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะให้ credit term ลูกค้า ค่อยไปจ่ายเงินในอีก 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้า หากเราเอาของออกไปโดยที่ไม่ได้รับเงิน ส่วนนี้เพิ่มขึ้นก็จะโชว์มาเป็นการเสียกระแสเงินสดไป สำหรับกระแสเงินสดที่ได้กลับคืนมาบางส่วนนะครับในบรรทัดของเจ้าหนี้การค้า ตรงนี้ก็คือเรื่องของซัพพลายเออร์นั่นเอง คือเรายังไม่ได้จ่ายเงินคืนให้กับเจ้าหนี้ของเรา เช่นเราไปซื้อสินค้ามาจากซัพพลายเออร์ แล้วเรายังไม่ได้ให้เงินกับซัพพลายเออร์ไป ตัวเจ้าหนี้ตรงนี้ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะโชว์เป็นกระแสเงินสดที่เป็นบวกในบริษัทเรา เพราะเราไม่ได้จ่ายเงินออกไปให้กับเขานั่นเอง แต่เมื่อเน็ตกันแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าส่วนของลูกหนี้การค้าเนี่ยก็ยังมีการขาดกระแสเงินสดที่มากกว่าเยอะ จนลงมาในบรรทัด กระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเนี่ยก็ติดลบไปที่ 1,200 ล้านนั่นเอง เมื่อกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นลบบริษัทก็ต้องไปหาเงินมาเติมนะครับ ส่วนนี้เราจะเห็นจากงบกระแสเงินสดการจัดหาเงิน ซึ่งเขาก็เติมส่วนกระแสเงินสดที่หายไปเนี่ยด้วยการออกหุ้นกู้มาอีก 2,200 ล้าน ซึ่งทำให้เน็ตออกมาแล้วเนี่ยหักกับการลงทุนในปีนั้น บริษัทก็มีกระแสเงินสดติดลบไปที่ 70 ล้าน และยังมีเงินสดเหลือในบริษัทอยู่ที่ 1,000 ล้านครับ พอลองข้ามมาดูในรอบ 9 เดือนของปี 2565 เทียบกับปี 2564 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากำไรก็ยังโชว์มาที่เติบโตที่เราเห็นกันในส่วนแรกนะครับว่ากำไรเนี่ยโตขึ้นมาที่ 2,900 ล้าน เทียบกับ 2,300 ล้านสำหรับปี 65 เทียบกับปี 64 สำหรับส่วนของลูกหนี้การค้าก็ยังเหมือนเดิมครับสำหรับปี 65 บริษัทก็ยังสูญเสียเงินสดกับลูกหนี้การค้าไปอีกที่ 4,000 ล้าน แล้วก็ยังไปติดเงินซัพพลายเออร์เพื่อดึงกระแสเงินสดกลับมาได้อีกประมาณ 3,500 ล้าน แต่บริษัท ใช้เงินในการซื้อสินค้าคงเหลือออกไปอีก 4,000 ล้าน เน็ตออกมาแล้วเนี่ยทำให้กระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเป็นลบถึง 1,700 ล้านนั่นเอง พอกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นลบมากๆเนี่ยเขาก็ต้องหาเงินมาเติม ในช่วงสุดท้ายก่อนที่เขาจะหยุดส่งงบการเงินไปเนี่ยเขาจึงได้มีการออกหุ้นกู้อีกชุดหนึ่งเพิ่มมาอีก 4,400 ล้านเพื่อมาเติม ถึงแม้จะออกหุ้นกู้มาเติมได้เนี่ยก็จะพบว่ากระแสเงินสดสุทธิเนี่ยก็ยังเป็นลบที่ 620 ล้าน เมื่อหักกับเงินสดที่บริษัทเนี่ยมีอยู่เดิมเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านทำให้กระแสเงินสด จากงวด 9 เดือนปี 65 เนี่ยลดลงมาเหลือเพียงแค่ระดับ 400 ล้านเท่านั้น หากบริษัทยังดำเนินงานแบบนี้ต่อไป มีการสูญเสียเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยกระแสเงินสดก็คงหมดในไม่ช้าหากเขาไม่สามารถที่จะเพิ่มทุนหรือเติมหุ้นกู้มาได้อีก ก็จะเห็นนะครับว่าธุรกิจที่กระแสเงินสดดีกับธุรกิจที่กระแสเงินสดกำลังมีปัญหาเนี่ยแตกต่างกันยังไง ธุรกิจที่โชว์กำไรแต่กระแสเงินสดกำลังแย่เนี่ยก็ควรจะต้องระมัดระวังอย่างมากในการลงทุน มีคำพูดนะครับว่าธุรกิจแม้จะขาดทุนก็อยู่ได้หากกระแสเงินสดยังเป็นบวก แต่ธุรกิจที่ขาดกระแสเงินสดเนี่ยย่อมเจอกับการล้มละลายในไม่ช้า หากเราดูงบการเงินกระแสเงินสดแบบเนี้ยก็จะบอกเรื่องราวได้ว่าบริษัทกำลังขาดแคลนสภาพคล่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตหรือไม่ก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะต้องระมัดระวังเป็นเบื้องต้นอยู่แล้ว สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากว่าเวลาลงทุนเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูงบให้ครบถ้วนทั้งกระแสเงินสดแล้วก็งบกำไรขาดทุนหากทั้งหมดเนี่ยสอดคล้องไปในทางเดียวกันเราก็สามารถที่จะลงทุนได้อย่างมั่นใจกับธุรกิจที่เราเลือกมาได้มากขึ้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ความรู้ความเข้าใจกับงบกระแสเงินสดมากขึ้น ขอให้ลงทุนให้สนุกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ